เดี๋ยวกูเข้าไปต่อยกันต่อก็ได้แต่หัวหมีไอ้ควายใครก็ทำได้โง่
อะไรอะอะไรอะไรอะอะไรอะ
เดี๋ยว
คนหน้าด้านอะคนหน้าด้านอะไอ้เหี้ยคนหน้าหี
มโนจัด
มึง
Yeah EBONI E2C Ebony motherfucker ฟังในเย็ดแม่ Yeah ไม่ใช่เรื่องของกูก็จริงแต่มึงกดคนอื่นจนไม่มีใครอยากสู้แต่เรื่องเหี้ยๆที่ตัวมึงทำสั่นดะเลวเราย้ำไม่ใช่กูใครจะพูดบอกว่ามึงจะดังกว่าแก๊งยังอีสานดังกว่าอีสานโซนกูว่ามึงฝันเฟื่องเพราะสันดานแบบมึงเนี่ยไม่มีคนจะเหลือใครที่พวกเขาให้ใจแต่ว่ามึงจะหาหลังเพื่อนเนี่ยเหี้ยจะขายฝันเพราะมึงหวังประโยชน์ถ้าพูดชื่อมึงไปใครก็ขำกันหมดมึงได้เงินคนเดียวไม่มีผังระบบพองตายเอ็นเอ็นเดี๋ยวกูจะฝังจะพูดในเพลงให้เร็วขึ้นพูดติดก็อวยยกหาไม่มีหรอกใจแรกใจเพราะใช่ของคุยคบหาสไตล์ของมึงกูมีแต่คุยเดี๋ยวมึงได้ซวยยกถามเพราะกูจะฝังในเพลงเดียวไม่ต้องถึงมวยยกสามพูดถึงไอ้เหี้ยนี่น้ำก็ไม่ค่อยอาบแต่ว่าเข้าห้องน้ำเพราะจะปั่นกระโปงกดหัวคนอื่นให้เขาดูได้กว่าเพราะว่ามึงใจหมาหน้าโดนบั่นกะโหลกและตอนนี้กูพร้อมที่จะปั่นระบบทุกความจริงกูจะพูดให้มึงสั่นสยบถ้าเกิดไม่ใช่มึงลองไปถามคนที่เคยอยู่บ้านมึงดูถ้าเกิดว่ามันได้ยินชื่อกูมันก็หวั่นกันหมดเลยเหี้ยน้องตายงานศพจะกลับไปมึงก็ล้างตัวไว้เพราะจะถ่าย MV น้องกูก็ให้ใจเพราะไม่นี่ต้องใช้ช่วยเหลือสุดใจเหมือนรู้จักเป็นปีขายฝันน้องกูมึงจะไปสู้ใครเขาจะรันแข่งได้เอาเพราะอยากจะเป็น MC แต่ว่าเงินจากเพลงไม่เคยให้เขาสักบาทวันไหนที่มึงปั๊มมาแต่ดูกูรอดเต็มตีนเนี่ยมึงหลอนเหี้ยอะไรว่าใครจะเย็ดเมียมึงได้ขับมาให้เพื่อนมึงเย็ดเองแบบรู้ใจแล้วทุกคนในบ้านแม่งก็รู้ทั้งรู้ว่าความจริงที่เป็นอยู่ว่าใครเป็นชู้ใครได้เงินจากเพลงเต็มๆทุกใบสันดานของมึงกูว่าตุ๊บไปกูอยากจะรู้เหมือนกันว่าวันไหนจะโดนตีมึงจะไปหลบอยู่หลังซินหรือจะเอาหน้าไปสู้ใครวะไอ้เหี้ยจะเสี่ยวไอ้สัตว์ใครไม่เกี่ยวไอ้สัตว์หุบปากฟังแล้วนั่งสดับดูแค่จะฟังไอ้กระจอกที่ไม่เคยมีพันลายแค่ด่าให้ช้ำตายในงานถนัดกูอยากสวนตอนไหนกูพร้อมเสมอครับถ้าอยากจะลองงัดก็ลองมาจัดดูแต่ขอเตือนความจำมึงเอาไว้อย่างนึงว่าเด็กแว้นแบบมึงไม่เคยมาเป็นแฟนคลับกูนะไอ้เหี้ยมึงปล่อยให้คนได้ไปกินแต่มาม่าตัวไอ้ประหลาดแต่ว่าตัวเองไปแดกสเต็กแล้วกลับมาเย็บไปแล้วก็จับมาปล่อยให้เพื่อนที่พี่น้องต้องทบททำมาใส่ขาประตูตรงการที่เขาต้องให้เพราะเขาไม่ได้เลยสักบาทเลยแม่เย็ดแค่นี้ก็